ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Reviews ที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับมอเตอร์ไซค์คลาสสิกทรงพลัง ที่ยังคงตราตรึงใจสายครูซเซอร์ทั่วโลกอย่าง Honda Shadow Sabre 1100 มอเตอร์ไซค์ท้ายครูซเซอร์ที่ผสมผสานความเท่แบบอเมริกัน กับเทคโนโลยีระดับตำนานของญี่ปุ่น ได้อย่างลงตัว Honda Shadow Sabre 1100 เป็นหนึ่งในตระกูล Shadow ของ Honda ซึ่งเริ่มเปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงปี 1980 โดย Sabre 1100 รุ่นนี้ถือกำเนิดขึ้นในปี 2000 เพื่อเป็นรุ่นที่โดดเด่น เรื่องความแรงและรูปลักษณ์ที่ดุดันมากกว่ารุ่น Shadow ทั่วไปคำว่า Sabre เองก็สื่อถึงดาบหรืออาวุธที่มีความแหลมคมสะท้อนถึงดีไซน์ และพลังของรถคันนี้ได้อย่างชัดเจน มอเตอร์ไซค์คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ VTWIN ขนาด 1,099 cc ที่เป็นแบบระบายความร้อนด้วยน้ำส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ 5 สปีด และขับเคลื่อนด้วยระบบเพลาขับ Shift Drive ซึ่งให้ทั้งความเงียบความนุ่มนวลและไม่ต้องดูแลบ่อยๆ เหมือนโซ่หรือสายพานการตอบสนองของเครื่องยนต์นั้น นุ่มนวลแต่ทรงพลัง โดยเฉพาะในช่วงรอบต่ำ ที่ให้แรงบิดอย่างเต็มที่เหมาะสำหรับการขับขี่แบบครูซจริง ๆ แม้ว่า Honda Shadow Sabre 1100 จะไม่ได้วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย เหมือนกับบางรุ่นแต่ก็มีผู้นำเข้าจากต่างประเทศเข้ามาขาย ในตลาดไทยแบบนำเข้าอิสระทำให้ยังมีสาวกครูเซอร์จำนวนไม่น้อยที่ครอบครองรถรุ่นนี้อยู่ โดยเฉพาะในกลุ่มนักสะสม หรือสายทัวริงที่ชื่นชอบความคลาสสิก และความทนทานสหรัฐอเมริกาคือประเทศที่มียอดขายสูงสุดของรุ่นนี้ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจ เพราะตลาดมอเตอร์ไซค์ครูเซอร์ในอเมริกานั้นใหญ่มาก โดยเฉพาะผู้ที่มองหาทางเลือกจากฮาร์ลีย์เดวิสันด้วยราคาที่เข้าถึงง่ายกว่า ความนิยมของ Honda Shadow Sabre 1100 มาจากหลายปัจจัยทั้งรูปลักษณ์ที่ดุดันเครื่องยนต์ที่ทนทานดูแลง่าย และสมรรถนะที่เพียงพอสำหรับทั้งในเมือง และทางไกลคนที่ได้ลองขี่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารถรุ่นนี้ให้ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย และขี่ได้นานโดยไม่เมื่อยล้า ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันแม้จะเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ใหญ่ถึง 1100 cc แต่ก็สามารถทำอัตราประหยัดได้ประมาณ 17-20 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับวิธีการขับขี่ และสภาพถนนถือว่าอยู่ในระดับที่รับได้เมื่อเทียบกับสมรรถนะ และน้ำหนักของตัวรถโดยถังน้ำมันที่ใหญ่ก็ช่วยให้คุณสามารถวิ่งทางไกลได้ โดยไม่ต้องแวะเติมบ่อย ความนิยมของ Honda Shadow Sabre 1100 มาจากหลายปัจจัยทั้งรูปลักษณ์ที่ดุดันเครื่องยนต์ที่ทนทานดูแลง่าย และสมรรถนะที่เพียงพอสำหรับทั้งในเมือง และทางไกลคนที่ได้ลองขี่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารถรุ่นนี้ให้ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย และขี่ได้นานโดยไม่เมื่อยล้า ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันแม้จะเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ใหญ่ถึง 1100 cc แต่ก็สามารถทำอัตราประหยัดได้ประมาณ 17-20 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับวิธีการขับขี่ และสภาพถนนถือว่าอยู่ในระดับที่รับได้เมื่อเทียบกับสมรรถนะ และน้ำหนักของตัวรถโดยถังน้ำมันที่ใหญ่ก็ช่วยให้คุณสามารถวิ่งทางไกลได้ โดยไม่ต้องแวะเติมบ่อยๆ จุดเด่นของ Honda Shadow Sabre 1100 คือการขับขี่ที่มั่นคงระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Telescopic Fork และหลังแบบ Dual Shock ทำให้ซับแรงกระแทกได้ดีแม้จะขี่บนถนนที่ไม่เรียบเบาะนั่งต่ำและแฮนด์กว้างช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายเหมาะทั้งกับผู้ชาย และผู้หญิงที่ชอบรถใหญ่แต่ควบคุมง่าย ดีไซน์ภายนอกของรถก็ถือว่าโดดเด่นมาก ตัวถังน้ำมันทรงน้ำหยดท่อไอเสียโครเมียมคู่อยู่ด้านขวาเต็มความยาวรถล้อซี่ลวดคลาสสิก พร้อมยางขนาดใหญ่ และบังโคลนหน้าหลังที่ให้ความรู้สึกถึงความแข็งแรงโดยรวมแล้ว ให้ภาพลักษณ์ของรถครูซเซอร์แบบเต็มขั้น ในช่วงที่รถรุ่นนี้ออกใหม่ๆ ราคาวางจำหน่ายในตลาดต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ 8,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 250 000270000 บาท หากนำเข้ามาในไทย พร้อมภาษีนำเข้าราคาจะอยู่ในช่วง 350 000 4000000 บาทแล้วแต่สภาพและอุปกรณ์เสริมแต่ในปัจจุบัน สามารถหามือสองได้ในราคาประมาณ 180,000 ถึง 250,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถครูเซอร์เครื่องใหญ่ที่ขี่มันและดูดี สิ่งที่ทำให้ Honda Shadow Sabre 1100 แตกต่างจากคู่แข่ง คือความลงตัวระหว่างพละกำลังความทนทาน และการดีไซน์ ที่ยังดูดีแม้ผ่านไปหลายปีเป็นรถที่คุณสามารถขี่ได้ทุกวัน หรือจะเก็บไว้เป็นของสะสมก็ยังดูมีคุณค่าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาครูเซอร์ที่ไม่เหมือนใคร และยังขี่สนุก Honda Shadow Sabre 1100 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม